ใครคะ
ลูกชายห่วงมาก
อ๋อ
โดยเฉพาะคนเล็ก
จริงเหรอจริงไหม
คนเล็กนี่คือ ก็ถามว่าลูกครับถ้าสมมติว่ามีแบบผู้ชายเขามาจีบคุณแม่ได้ไหมไม่
อืม
แต่คือคนโตนี่ก็บอกว่าก็ถ้าเขามาดีก็คุยคุยไปก่อนอะไรเงี้ยคือคนโตจะแนวแนวว่าเออต้องต้องแบบ
อืม
มีเหตุผล
คุยคุยมีเหตุผลอะไรเงี้ยค่ะ
แต่คนคนคนเล็กก็คือ ถ้าฉันไม่ชอบอะไรจะไม่
ใช
ไม่
่
เอาเลยทันที
เอาเลย
ใช่ใช่
แต่จริงๆจริงๆ
แล้วแล้วมีไหมแล้วมีมาจีบไหมคะช่วงนี้
ยังไม่มีค่ะยังไม่มีด้วยความที่เราเป็นคนนิ่งๆแบบนี้ด้วยมั้งคะคนก็เลยไม่กล้าเข้ามาอืม
อืม
แต่จริงๆนะเวลาลูกห่วงอะลึกๆอะก็ปลื้มนะ
อืม
<laughs> ใช่ไหมรู้สึกว่าลูกห่วง
แต่ไม่เป็นไรตอนนี้ลูกห่วงไม่ว่าแม่ก็ห่วงลูกเหมือนกันถึงขนาดว่ายื่นคำขาดว่าถ้ายังไม่เข้ามหาวิทยาลัยห้าม
อืม
ห้ามมีแฟน
เห
ต้องบอกว่าห้าม
นี่
รอคะ
มีแฟน
บอกอย่างนี้เลย
บอกอย่างนี้เลยค่ะเพราะว่าคือด้วยความที่เราบอกว่าเห็นไหมขนาดคุณแม่นะมีแฟนอ่ะคืออายุเยอะแล้วบางครั้งการตัดสินใจหรือการอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะผิดพลาดได้
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นลูกยังอยู่ในวัยเรียนมัธยมต้นมัธยมปลายอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นความคิดความอ่านหรือการรับผิดชอบตัวเองเนี่ยมันยังไม่มีอะไรเงี้ย
ซึ่งพี่พี่ออนตอนอยู่มปลายไม่มีแฟนเหรอ
ไม่มีแฟนค่ะผู้ชายมาจีบคือหนี
จริงเหรอ
จริงค่ะ
คือ ก็คงจะบอกตัวเองเหมือนกันหรือว่าถูกถูกถูกคุณพ่อคุณแม่สอนมาอยู่หรือเปล่าว่าต้องมหาวิทยาลัยถึงมีแฟน
ใช่ บอกตัวเองเพราะว่า ไม่ค่ะ คือด้วยความที่บ้านเราเนี่ยยากจนเราต้องแบบว่าช่วยเหลือครอบครัวแล้วคือน้องออนอ่ะพอเรียนนาฏศิลป์นะคะตั้งแต่มสองน้องออนก็คือทำงานเป็นนางรำเป็นช่างฟ้อนอยู่ศูนย์วัฒนธรรมเรามีความรู้สึกว่า
ค่ะ อืม
เรามีหน้าที่ในการดูแลแล้วเราก็ยังเป็นเด็กเราไม่เราไม่มีเวลาที่จะหัวใจไปเจียดในเรื่องของการจะแบบว่ามีผู้ชายมีอะไร
มีความรักเออ
อืม
เพราะเราเห็นเพื่อนๆที่มีความรักในวัยเรียนเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จเลยทุกคนต้องร้องไห้แล้วมาปรึกษาเราอะไรเงี้ยเหมือนเราเป็นศิลานีอะ
อืม ก็เลยเอาประสบการณ์นี้มาบอกลูก่เลยว่าอย่าเพิ่งมีก่อนเข้ามหาวิทยาลัย
ใช ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าความรักในวัยวัยเรียนที่เป็นวัยมต้นมปลายมอะไรพวกเนี้ยมันคือความรักแบบฉาบฉวย
puppy ไงที่เรียก
แต่จะบอกว่าแต่ลูกก็หน้าตาดีมันจะห้ามได้เหรอคนมาจีบลูกเนี่ย
puppy love เนี่ยคนนี้แหละจะไปจีบลูก
แต่เราบอกลูก
อุตส่าห์ไม่บอกตรงๆแล้วนะ
เออ
จีบจีบลูกชายแขกรับเชิญทุกคนเลยค่ะ
แต่ ไม่แต่บอกลูกค่ะบอกลูกว่าคือถ้าแบบว่ามีเพื่อนผู้หญิงหรืออะไรเงี้ยก็คุยกันได้นะแต่เราต้องเว้นช่องว่างของการเป็นเพื่อนเท่านั้น
อ
อย่าแบบว่าเป็นแฟนกิ๊กกันพากันไปเที่ยว
ื ม
ไม่ได้
หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้จับมือถือแขนเงี้ยไม่ได้
เพื่อนแม่คุยได้ไหมคะเพื่อนแม่คุยได้ไหมคะ
อันนั้นน่ากลัวยิ่งกว่า
แม่
แต่คือด้วยความที่น้องออนอ่ะเป็นคนที่อยู่ในกรอบอยู่แล้วมั้งคะก็เลยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่ปลูกฝังอ่ะคือความรักที่เขามีให้เราแหละแล้วเขาคิดว่า
จริงจริง
อ่ะเป็นจริง
อนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าเราออกนอกกรอบ
คือ เขามีประสบการณ์มาก่อนเขา
อืม
ใช่ค่ะ
ก็ถ่ายทอดจากประสบการณ์จ่ริงซึ่งเต็มไปด้วยความรักและความห่วงใยแหละ
ใช ใช่ ใช่เหมือนอย่างทุกวันนี้อะพอถึงช่วงเทศกาลทำไมเราต้องให้ความสำคัญกับเทศกาลแต่น้องออนว่าถ้าเราให้ความสำคัญทุกวันอ่ะมันก็คือวันที่ดีๆสำหรับทุกคนสำหรับทุกวันอยู่แล้ว
ทุกวันด้วย
ที่ต้มยำอมรินทร์